สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวครับกับเซิร์ฟครับ ก็มันเป็นเซิร์ฟแบบว่าแนว ครับ ก็อะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้วครับ ก็เป็นเซิร์ฟสนุกครับ เออจำได้แล้ววอซีครับ เซิร์ฟวอซีครับ เงินผมมีเจ็ดร้อยบาทครับ ชื่อผมคือมอร์เกอร์ทีวีเกมครับ เกมมาใช้แบงเกมมิ่งครับโหครับ มันก็สนุกครับ สนุกไปอีกแบบหนึ่งสำหรับคนชอบแนวแบบว่า กราฟิกแบบสวยๆเท่ๆเจ๋งๆ เก่าๆครับ ถ้าคุณชอบเกมนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอ้ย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 ซับเออ ครับ ผมจะมาสอนวิธีการ โปรนะครับ อย่างแรกคุณเก็บเงินให้ได้ก่อนเถอะ ก่อนที่ผมจะโปรให้ดู แต่ วันนี้ผมจะไม่โปรครับ วันนี้ผมจะมาเล่นธรรมดาธรรมดาครับ แต่บางคนก็จะเห็นผมว่าผมโปรครับ อ่ะ มาแล้ว อ่ะ มา โอ้เจาะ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  นี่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 เออ ครับ นี่ครับ ถ้าคุณอยากโปรครับ อ่ะ ออกมาแป๊บนึงครับ ออกมาแป๊บเดียว นี่ครับ กดเข้าไปตรงนี้เลย ครับ เข้าไป วอซีเซิร์ฟวอซี ครับ เซิร์ฟวอซี มา รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็มันน่าอาจจะอ่า นั่นนี่นี่นั่นนั่นนะครับ อุ้ย อุ้ย เซิร์ฟวอซี ว้าวเจ๋งอ่ะ โอ้ เด้ง ไอ้สัส อุ้ย โหน้ำตาซึมเลยล่ะ ผมไม่ได้ตัดต่อคลิปนะครับ มัน มันรอนานนะครับ ถ้าผมตัดต่อคลิป มันจะรอนานไป ครึ่งชั่วโมงครับ ประมาณนั้น ประมาณนั้นได้ ครับ ก็โปรครับ ก็ที่ผมเดาๆมาครับ ที่ผมเล่นมาประจำครับ ครับ ต้องใช้สองครับ นี่ครับ ดูครับ โปรของผม ดูครับ นี่ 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 โปรความเร็วสูงครับ อือหือ อือหือ เจาะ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  ใครทำอะไรผมไม่ได้หรอก ดูดูนี่ครับ แค่นี้ ครับมาแล้วครับ อือหือ รวมสีมือด้วยนะ ไม่ใช่แค่รวมแค่โปรอย่างเดียว ถ้าโปรผมก็ถ้าใช้โปรอย่างเดียวผมก็กล้าสุดๆเลยครับ อ่ะวิกระตุกกระตุก สัตว์หลุดไม่อยู่แล้ว กระตุกชิบหาย โอ้ย อืมดูครับค่าไปแล้ว ครับซื้อลูกไม่ต้องซื้อลูกกระสุนนะ นี่ผมแนะนำครับนี่คือการแนะนำ อันเยี่ยมยอดผมว่ายอดเยี่ยมครับ ครับก็มุกนิดๆหน่อยๆครับมุกกากๆสำหรับ คนชอบกลับคำครับ นายฟอครับโอ้โหใครครับนายฟอ กวนครับกวน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยซัด โอ๊ย ก็ครับอืมนี่ครับผมซื้อลูกกระสุนมา ผมได้ซื้อเหรอ หนึ่งพันอ่ะมาดิ นะครับปืนผมครับมา ใครอยากเล่นกับอัวมาเลยใครอยากเล่น นี่แน่นี่แน่ อัวไม่กลัวหรอก <laughs> ครับ ก็ ส่วน ไอ พี ไอ พี เซิร์ฟครับก็จะไว้ข้างล่างใต้คลิปดิสชันนะครับ นี่แน่ นี่แน่ไอ้หนูนี่แน่ มือกากเป็นล้านปีน้อง นี่แน่ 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 ตามมาใครสู้ ผมเจอคนด้วยแหละโอ้ยออกไปเฉยเลยอะ นี่มา โอ้ยกระตุกอยู่ครับ โอ้ยเรื่องชิบหายวะ โอ้ยไอสัตว์เอ้ย แต่ก็ช่างเถอะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบ ไปเพียง แค่นี้ขอบคุณครับ